ผม SomSak Story ครับวันนี้ก็จะทำเมนูนะครับ ผัดหมี่ซั่วนะครับพร้อมกับคุณแม่นะครับผมแม่ผมเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะครับผม สวัสดีคุณแม่ก่อนนะครับผมแม่ครับแม่หันหน้ามานี่ก่อน คุณแม่ผมเอง
ใช่ลง YouTube แล้วผัดหมี่ซั่ว
ใช่ ครับผม วันนี้แม่ทำอะไรครับผมแม่อันนี้อะไรกะหล่ำปีเนาะ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีแล้วก็อะไรนะไอ้ต้น
กวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งเนาะเดี๋ยวเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะไปลวกน้ำใช่ไหมแม่
อืม
โอเคครับผม แม่เขากำลังหั่นอยู่นะ อันนี้ก็ผมต้มน้ำ ไว้ครับสำหรับลวกผัก
ลวกผัก
อ๋อ
ผักต้มน้ำมันก็คือข้าว
ครับผม ตอนนี้เส้นแบบนี้คือเส้นบะหมี่เหลืองเหลืองนะแม่เนาะเขาเรียกมีซั่วเนาะ
มีซั่วมีเหลืองอะไร
มีเสื้อ
มีซั่ว ขั้นตอนแรกไม่ทำอะไรนะตอนแรก
ลวก
เอามาลวก
ไม่
ต้มน้ำแล้วก็ลวก
แล้วก็เอามาล้างล้างล้าง
ได้ดูเอา
ลวก
ล้างก่อนแล้วก็ลวกใช่ไหมฮะ
ลวก
ไม่
ลวกก่อน
ลวกก่อนโอเคครับขั้นตอนนี้แม่บอกว่าเอาไปลวกน้ำร้อนก่อน
ลวกกับน้ำร้อน
แล้วก็ล้าง
นานไหม
ก็ไม่นาน
ก็ล้าง
ไม่นานเนาะ
ก็ล้างแค่ลวกแค่พอมันนิ่มๆก็
ล้างไม่นานแค่
ครับผมก็
ลวกก่อนให้มันตักให้มันสุก
ใช้ กระทะใบนี้ครับลวกเนาะ ลวกพอสุกแล้วก็เอาไป
ล้างกับน้ำเย็น
ล้างด้วยน้ำเย็นนะครับผมก็มาล้าง
ล้างสักสองน้ำ
ด้วยน้ำเย็นประมาณ2น้ำนะครับแม่บอก เป็น เส้นหมี่ผัดหมี่ซั่วนี่ผมเป็นคนที่ชอบกินมากเลยนะครับผมช่วงเทศกาล
แม่สาดน้ำไม่ออกไปไล่
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธี
กับ
อันนี้แม่เขาก็จะมาลวกผักก่อน
ลวกลวกผัก
ลวกผักเราค่อยมาผัดเนาะ อันนี้ ก็ใช้ เตาถ่านเหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่ใช่เตาถ่านเตาฟืนนะ
เอาฟืน
แบบ บ้านๆนะครับทำกันกินกันแบบภายในครอบครัวแบบบ้านๆนะครับ โอ้ควันขโมงเลยครับ ช่วงนี้อากาศ เย็นนะครับฝนตกมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็เลยทำให้ไม้ฟืนที่เก็บไว้ เปียกนะแม่เนาะ โอเคครับ โอเคเครื่องปรุงแม่เขาบอกว่าใส่แล้วนะแม่เนาะไอ
พริกไทย
พริกไทยขาวครับผม
ตำตำตำ
พริกไทยขาวกับกระเทียมนะแม่เนาะ ตำเพื่อที่จะเอาไปผัด
กระเทียมตำ พอนั้นเราก็ไปเจียวกับน้ำมันหมู
เดี๋ยวเอาไปผัดกับน้ำมันหมูให้หอม โอเคเดี๋ยวผมก็ตำเลยนะ ตำอย่างนี้นะเอาเป็นลูกเป็นพวงนะครับ <laughs> ก็ตำพอละเอียดนะแม่เนาะ โอเคประมาณนี้นะแม่เนาะ
อืม
ก็พอประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเอาไปผัด อันนี้ผักก็ลวกน่าจะพอได้แล้วเนาะ
อืมใช่
โอเค โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาล้างด้วยน้ำเย็นอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้ไม่ให้ผักมันดำเนาะ
อืม
ไม่ใส่ลงไปเลยก็ได้มั้ง ใส่ลงไปเลยก็ได้อยู่
อืม
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวเอาน้ำอีกไหมเนี่ย ฮะ ผัดหมี่ซั่วให้
แม่
FC ดู
อืม
โอเคครับแล้วก็เอาใส่ตะแกรงไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะเดี๋ยวเราไป
อืม
เพื่อจะได้ไปผัดกัน โอเคครับแล้วก็ได้กระทะเขาเรียกกระทะเลยใบบัวเลยแม่ใบใหญ่เนาะ ใส่น้ำมันลงไปครับ
กระทะใหญ่ พอ
ใส่น้ำมัน
เราผัดของเยอะเราก็ต้องใช้กระทะ
ใช่ใช่
ใบใหญ่
เพราะมัน ค่อนข้าง เส้นหมี่ซั่วผมซื้อมาค่อนข้างประมาณ2 ถุง2 ถุงกี่บาทนะถุงละ30เนาะ
ถุงละโล
ถุงหนึ่งก็น้ำหนักโลหนึ่งก็30 บาท ควันขโมงเลยครับนี่ครับคือเตาฟืนนะครับ
นี่แหละบ้านๆ
<laughs> บ้านเตาฟืนนะครับ ควันขโมงเลยนะครับ กระเทียมกับ
พริกไทย
พริกไทยขาว ที่เราตำไว้เนาะ
เปลี่ยน
หอมนะ ผัดหมี่ซั่วผม วันนี้เราจะไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์เลยนะครับมีแต่
มันจะผักกับพี่
ผักอย่างเดียวนะครับ ช่วงอะไรนะเทศกาลตรุษจีนเนาะตรุษจีนศาสตร์จีนอะไรเนี่ย
จีนค่ะ
ผัดหมี่ซั่วนี่ก็เป็นหนึ่งในอาหารที่เขาเอาไปไหว้เนาะ แม่ใส่ลงไปนะ
ชูรส
ชูรสใส่
พอแม่ใส่ผงปรุงรสลงไปใน เส้นแล้วคลุก
เขาก่อน มันจะได้เข้ากัน
ขยำให้เข้ากัน
มันจะได้เข้ากันก่อน
โอเคส่วนในกระทะก็หอมแล้วเนี่ย
ปิดนะคะ
ปีหนึ่งนะจะได้กินครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> สองครั้งเลยใช่
ปีนี้กินสองครั้งตุ๊จีนกับศาสตร์จีน
โอเคแล้วครับเราก็ เอาเส้นลงไปผัดก่อนเลย ก็ผัดให้มันเข้ากันนะ เครื่องปรุงของเรามีอะไรบ้างแม่วันนี้แม่จะใช้อะไรบ้าง
ใส่ชูรสกับน้ำตาลนิด
ใส่ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลโรยนิดนิด
น้ำตาลครับผม ไหวไหมแม่ <laughs> ไม่มีคนถือกล้องเนี่ยผมจะได้ลงมือนั่นเอง แต่ไม่เป็นไรแม่ แม่ทำอร่อยสุด กินมาตั้งแต่เด็กนะแสบตานะแม่บอกว่าแสบตา ก็น้ำตาลเนาะ
เดี๋ยวมันจะหวานเกิน
มันจะ แล้วก็ผงปรุงรสเนี่ยครับ แม่ใส่ปกติผมจะบอกว่าอะไรนะใส่มากอร่อยมากผงอยู่เลย
ผักใส่
ก็ผักที่เราลวกไว้ก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ไปเลยนะ
เออ
ผงอะไรนะ
เนี่ย
จะปรุงด้วยซอสปรุงรสนะฮะ ฝาเขียว ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ปกติต้องมีซีอิ๊วขาวด้วยไหมครับไม่มีไม่ต้อง
ไม่ต้องนี่แหละมันก็เหมือนไอ้นี่
แม่บอกว่าถ้ามีซีอิ๊วขาวก็ใส่ซีอิ๊วขาวได้
แล้วแต่ใครจะใส่
เอาเครื่องปรุงเท่าที่เรามีนะครับ
ผม ลองชิมสิ มันจะใส่เนื้อ
ถ้าแม่มีกุ้ยช่ายด้วยปะก็ยังไม่ได้ต้องใส่
เออ
เดี๋ยวผมลองชิมก่อนนะ
เห็นไหม
แล้วก็ อย่าลืมบอกไปมีกุ้ยช่ายด้วยนะครับผม
เป็นกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายใส่ลงไปที่หลัง
กุ้ยช่ายต้นหอมกระเทียมแล้วแต่ใครจะชอบกินยังไงก็
เออ กุ้ยช่ายมีกุ้ยช่ายก็ใส่กุ้ยช่าย
หมูให้มันใส่เนื้อหมูอีกหน่อย
ผม พอแล้วมั้งอ๋อเพิ่มน้ำมันหน่อยแม่บอก เพื่อความเงางามเพื่อความมัน ถ้าแม่ชิมได้แม่รสชาติแบบไหน
เห็นไหม
แม่ชิมได้อยู่มั้ง
เค็มนิดๆมันก็ได้ ไม่ต้องให้เค็มเกินอืม อืม
ได้ไหมเนาะ
เค็มเค็ม
เค็มแล้วเนาะ
เค็มไปเลยสิ
ก็มีเครื่องปรุงก็มีประมาณนี้น้ำมันหอยอะไรไม่ต้องใส่เนาะ
ไม่ต้องใส่
รสชาติจะแบบ
เค็มๆมันๆหรือจะเอาน้ำตาลอีกนิด
เค็มๆ ผมว่าโอเคแล้วแม่
พอเลยฮะ
ครับเดี๋ยวเรามา
อืม
ใส่ กระมังกันเลย มันจะหกไหมเนี่ย โอเคแป๊บนึง
ไป
โอเคครับก็สัตว์เรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ตักใส่จานมาก็หน้าตาประมาณนี้
อะไรวะมันขึ้นวะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ามัน
ฝากกระโปรง
อย่ามาชิมให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ไม่ นู่นกระจกรถแม่นมันจ้องตะวันมานี่เลย
ตัวอีก
โอเคครับเดี๋ยวเรามา ชิมกันนะครับ
เอาตี
เอากล้องเลย
เร็ว
นะ
เร็ว
โอเคไปชิมกันเลย
โอ้ ไม่เอาเดี๋ยวดังเดี๋ยวลุงรีบไม่จ่ายค่าตัวอีก
อืม
เดี๋ยวลุงรีบไม่จ่ายค่าตัว
อร่อยไหมอร่อยจะต้องบอกว่าอร่อย
อร่อยครับ เป็นแบบรสชาติแบบอะไรนะเจเจครับไม่มีเนื้อสัตว์
นั่นพวกคุณไปไหนแล้ว
รวม แจ็คแป๊บโฮรวม แจ็คแป๊บโฮผัดหมี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม นี่แกอร่อย
นี่ครับ
ท้องไปได้เราไม่กินเลย
เดินไปไหนก็ไม่รู้
ไปไล่หรือเปล่า
เราคงข้าวโพด
อือหือ
ขึ้น
อร่อยมาก
กินให้อิ่มเดี๋ยวเที่ยงคืนได้อดพอ
เดี๋ยวคืนนี้ได้
โอเคครับผมก็
ใครจะไปวันนี้พรุ่งนี้
มัน ก็โอเคครับผมก็
แต่ไอ้เรื่องมันก็ต้องไปเลย
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
ใครจะไปเจาะเลือดอีกนะ
เพื่อคลิปต่อๆไปนะครับ
ล้างต้องล้างเค็ม
จะได้มีแบบมาให้ท่านผู้ชมฟัง
ทำไมต้องซื้อผัดหมี่เองนะ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ มาชิมกัน